คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยและผมกัญจัญญาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ และช่วงแรกของรายการในวันนี้ช่วงเก็บมาเล่า ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดมอญที่ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพครับ แต่มีสถาปัตยกรรมและเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว ไปติดตามกันดีกว่าครับ สถานที่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะครับเป็นวัดโบราณที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียว ที่สำคัญนะครับมีสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารหรือแม้แต่กระทั่งจิตรกรรมฝาผนังที่สวยสดงดงามไม่เป็นที่สองรองใครเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม จากที่ผมเกริ่นในตอนต้นคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่วัดชมภูเวกจังหวัดนนทบุรีครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
คุณค่าเอกลักษณ์ไทย
วัดชมพูเวกครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนนทบุรี นอกจากเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วยังมีสถาปัตยกรรมที่งดงาม เดี๋ยวเราไปติดตามชมในรายละเอียดกันดีกว่าครับ
ชนชาติมอญถือได้ว่าเป็นชนชาติที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า มีศรัทธาในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่ใด ก็จะต้องสร้างวัดขึ้นเป็นสถานที่เคารพสักการะ เป็นศูนย์รวมจิตใจ วัดชมภูเวก เป็นรามัญนิกายหรือวัดมอญ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ราวพุทธศักราช 2225 ในสมัยนั้นเกิดสงครามระหว่างพม่ากับจีนฮ่อ ชาวมอญจึงได้อพยพเข้ามาในเมืองไทย มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระนารายณ์ สมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบก็ทรงรับไว้ โปรดให้แม่ทัพนายกองอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ส่วนไพร่พลและครอบครัวโปรดให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามหัวเมือง ได้แก่ บ้านสามโคกเมืองปทุมธานี บ้านปักเกร็ด บ้านบางตลาด บ้านตะนาวศรี เมืองนนทบุรี โดยที่บ้านท่าทราย หัวหน้ามอญกลุ่มบ้านท่าทรายไม่ทราบนามจริงของท่าน แต่ภายหลังชาวบ้านท่าทรายเรียกท่านว่า ท่านพ่อปู่ ท่านพ่อปู่นำกลุ่มมอญที่ท่านควบคุมดูแล แยกมาจากมอญกลุ่มบ้านสามโคก บ้านปักเกร็ด แยกลงมาทางใต้ เมื่อมาถึงบ้านบางตลาด ส่วนหนึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองบางตลาดฝั่งเหนือ และบ้านท่าทรายฝั่งใต้ อีกส่วนหนึ่งกระจายลงมาที่คลองท่าทราย เมื่อปักหลักอาศัยอยู่นานเข้า สัตว์เลี้ยงได้คุ้ยเขี่ยเหยียบย่ำพื้นดิน เมื่อฝนตกน้ำท่วม น้ำได้ไหลหลากพัดพาดินไป จึงทำให้อิฐก้อนใหญ่สีแดงโผล่ขึ้นมาบริเวณกว้าง ท่านพ่อปู่เห็นดังนั้นจึงถือเป็นนิมิตหมายที่ดี สันนิษฐานว่าที่ตรงนี้คงเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และเคยสร้างโบราณสถานมาก่อน ท่านพ่อปู่จึงได้จัดสร้างเจดีย์มุตาวลงบนเนินอิฐนั้น และให้ชื่อวัดว่าวัดชมพูวิเวก ต่อมาภายหลังคำว่าวิได้หาย เหลือเพียงวัดชมพูเวกเท่านั้น
สถาปัตยกรรมของพระอุโบสถหลังเก่าที่วัดชมภูเวกแห่งนี้นะครับมีอายุยาวนานกว่า 350 ปี เป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างไทย จีน มอญ พม่า และก็ตะวันตกครับ เรียกว่าสวยสดงดงามจนกรมศิลปากร ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ครับ ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดนนทบุรี เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
อุโบสถหลังเก่าลักษณะเด่นของอุโบสถนี้คือ ถูกออกแบบให้มีประตูทางเข้าออกด้านหน้าเพียงด้านเดียว ตามคติมอญเรียกว่าโบสถ์มหาอุด หรือฝรั่งเรียกว่าแบบวิลันดา มีหลังคาแบบพาไล ผนังด้านข้างทั้งสองสอบเข้า เพื่อใช้ผนังในการรับน้ำหนักทั้งหมดแทนเสา ประติมากรรมภายในอุโบสถเก่า ส่วนใหญ่เป็นงานลายปูนปั้น ประเภทจำหลักนูนต่ำ ตกแต่งหลากหลายรูปแบบ โดยรับอิทธิพลจากงานจำหลักไม้ของจีน เป็นลายเครือเถา ประดับด้วยเครื่องถ้วยชามลายเบญจรงค์หลากสี หน้าบันเป็นลายพันพฤกษาดอกพุดตาล ประดับกลางดอกด้วยถ้วยลายครามและเบญจรงค์ มีก้านใบเป็นส่วนประกอบ ส่วนกรอบหน้าบันปั้นรูปลายบัวกลีบขนุน ประดับแทนใบละกา และปั้นรูปเทพพนม อยู่ในตำแหน่งของช่อฟ้าและหางหงส์
การมาที่วัดชมภูเวกแห่งนี้นะครับ นอกจากมาทำบุญไหว้พระกันแล้ว ยังมาเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะและก็สถาปัตยกรรมได้อีกด้วย จากโบราณสถานที่เก่าแก่แห่งนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับ เดี๋ยวไปตามรอยข้างในกันดีกว่าครับ
จิตรกรรมฝาผนังที่เลื่องชื่อของวัดแห่งนี้ เป็นฝีมือสกุลช่างนนทบุรี ได้รับการบูรณะสร้างเสริมในสมัยรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 3 ถือว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง โดยใช้เทคนิควิธีเขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกาวแบบเทมเพอรา เขียนตามแบบอยุธยา แสดงการถ่ายทอดถึงเรื่องราวทศชาติชาดกและพุทธประวัติ คือผนังด้านบนเหนือขอบหน้าต่างด้านบนขึ้นไป เขียนรูปอดีตพระพุทธเจ้า ประทับบนบัลลังก์เรือนแก้วมีซุ้มโพ เบื้องหลังมีผ้าทิพย์ห้อยลง ระหว่างอดีตพระพุทธเจ้าที่มีพระสาวกนั่งถวายสักการะทั้งเบื้องขวาและเบื้องซ้าย ผนังหน้าพระประธานเหนือประตู เป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ ใต้รูปพระพุทธเจ้าเป็นภาพเขียนรูปแม่พระธรณีบีบมวยผมในซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งงามวิจิตรด้วยความคดเคี้ยวของเส้น แสดงให้เห็นถึงลักษณะของศิลปะชั้นสูง ฝีมือบรมครู ผู้เขียนได้ใช้จินตนาการในการออกแบบสรีระของแม่พระธรณี อก เอว แข้ง แขนขา ข้อมือ นิ้วมือ นิ้วเท้า เข่า ศอก ศีรษะ ทุกส่วนของร่างกายอ่อนช้อย ประดุจดังเทพนิมิต ว่ากันว่าเป็นภาพที่ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติ ประดุจภาพทิพย์ที่เบาเสมือนลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งศิลปินที่เป็นจิตรกรของกรมศิลปากรต่างยกย่องและรับรองว่าเป็นแบบอย่างภาพเขียนแม่พระธรณีที่งดงามที่สุดในโลกเลยทีเดียว
และที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับคืออีกหนึ่งเอกลักษณ์ของวัดมอญครับ พระธาตุมุตาว คือเจดีย์ทรงมอญกับเสาหงส์ครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ เชื่อว่าบรรจุพระบรมธาตุพระธาตุมุตาวของวัดชมพูเวกแห่งนี้ เชื่อว่าสวยที่สุดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียวครับ
ฝังเป็นรอยอดีต จะเนิ่นนานใจฉันยังคงเหมือนเดิม ให้จดจำคุณค่าเอกลักษณ์ไทย
เมืองไทยเรานะครับมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ แต่เกิดจากการถ่ายทอดองค์ความรู้ ภูมิปัญญาแล้วก็ประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นครับทำให้รุ่นเราเองเนี่ยต้องพยายามอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้ เพราะว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนคุณค่าของความเป็นไทยครับ หนึ่งในเอกลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดลำปางนอกจากถ้วยชามเซรามิกแล้วนะครับ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือรถม้าครับ เรียกว่าใครไปแอ่วเมืองลำปางไม่ได้ขึ้นรถม้าถือว่าไปไม่ถึง ช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปขึ้นรถม้าท่องเมืองลำปางกันครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันดีกว่าครับ
จังหวัดลำปางเป็นแหล่งอารยธรรมล้านนา ที่น่าสนใจมาไม่น้อยกว่าจังหวัดใดๆ ชาวลำปางมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย คงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ และเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตนเอง คนทั่วไปรู้จักกันดีว่าจังหวัดลำปางเป็นเมืองรถม้า ซึ่งนอกจากใช้เป็นพาหนะสัญจรแล้ว รถม้ายังเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลำปางอีกด้วย ซึ่งย้อนไปในอดีต รถม้าเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 4 ต่อมาเมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงสั่งรถม้าเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นรถหลวง กระทั่งรถยนต์เริ่มเข้ามามีบทบาท รถม้าจึงได้ถูกกระจายออกจากกรุงเทพ และในช่วงปีพุทธศักราช 2458 ได้มีการวางรางรถไฟขึ้นมาจนถึงเมืองลำปาง รถม้าจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง ด้วยการเป็นยานพาหนะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟลำปางเข้าสู่ตัวเมือง เริ่มแรกรถม้าใช้เป็นรถโดยสาร รถขนส่งสินค้าครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถท่องเที่ยว เพราะมีรถยนต์เริ่มเข้ามา คนจึงเริ่มหันไปใช้รถยนต์แทนรถม้า รถม้าจึงกลายเป็นพาหนะสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนั่งชมเมือง รถม้าถือเป็นอาชีพอย่างหนึ่งของคนลำปาง และมีการสืบทอดต่อกันมาทั้งด้านทักษะการขับขี่ การเลี้ยงดูม้า การแต่งกายขณะขับขี่รถม้า และการสร้างรถม้าด้วยตนเอง ก่อนจะเป็นรถม้า เอกลักษณ์สำคัญของเขลางนคร ต้องผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ด้วยสลา หรือช่างฝีมือชั้นดี ที่ได้รับสืบทอดความชำนาญต่อๆกันมา ส่วนประกอบของรถม้าหลักๆ เช่น ตัวถังรถม้าที่ทำด้วยไม้สำหรับเป็นที่นั่งของผู้โดยสารและคนขับขี่ม้า ล้อรถม้าในอดีตซี่ล้อจะทำด้วยไม้ ส่วนปัจจุบันทำด้วยเหล็ก เนื่องจากมีความแข็งแรงและทนทานกว่าล้อไม้ ประทุนหลังหรือหลังคาใช้บังแดดบังฝน หุ้มด้วยผ้าใบหนังเทียม และสามารถพับได้ กระดิ่งรถม้าเปรียบเหมือนแตรรถ ส่งเสียงเตือนให้กับคนขับข้างเคียงที่ร่วมทางจราจร สามารถลดอุบัติเหตุในการขับขี่ได้ เพราะรถม้าวิ่งช้าและต้องอาศัยการบังคับม้า เวลาส่งเสียงกริ่งจะต้องใช้เท้าเหยียบปุ่มที่อยู่ใต้เท้าของคนขับ และคานรถม้าเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างรถม้าและม้า เพื่อลากจูงรถม้าบังคับม้าให้เคลื่อนไหวตามขนาดความยาวของคานขึ้นอยู่กับช่วงตัวของรถม้า ลำปางถือเป็นจังหวัดเดียวและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่จดทะเบียนรถม้าวิ่งบนถนนหลวงถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ขับขี่รถม้าจำเป็นต้องมีใบขับขี่ และรถม้าต้องมีการต่อทะเบียนเหมือนคนขับรถยนต์บนท้องถนน โดยใช้พระราชบัญญัติล้อเลื่อนแห่งประเทศไทย ผู้ขับขี่รถม้าต้องสอบข้อเขียนและสอบปฏิบัติ และรถม้าทุกคันต้องทำประกันชีวิต ประกันม้า ประกันคนนั่ง ประกันตัวรถหากเกิดอุบัติเหตุด้วย รถม้าลำปางจากถูกใช้งานและการขนส่งเพื่อโดยสาร วันเวลาผ่านไปรถม้าลำปางได้พัฒนาสู่การให้บริการแก่นักท่องเที่ยว ทำหน้าที่ในการขับเลื่อนเคลื่อนล้อ พาชมอารยธรรมแห่งเมืองประวัติศาสตร์ และในปัจจุบันยังนำเอารถม้ามาใช้ร่วมกับวัฒนธรรมประเพณี เพื่อเป็นการสร้างเอกลักษณ์ รวมถึงการสร้างคน สร้างอาชีพให้แก่คนเลี้ยงม้าจากรุ่นสู่รุ่น
ถึงตอนที่รายการนี้ออกอากาศคงใกล้ช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือเทศกาลแห่งความรักกันแล้ว หลายคนคงสงสัยว่าวันวาเลนไทน์มีความเป็นมาอย่างไรสำคัญอย่างไรและมีกิจกรรมใดบ้าง ไปติดตามกันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันดีกว่าครับ
แค่เพียงวันเวลาที่ห่างไกล โอบประคองเราไว้ไม่ห่างกัน ทุกๆรอยสัมผัส ฟังเป็นรอยอดีต จะเนิ่นนานใจฉันยังคงเหมือนเดิม ให้จดจำคุณค่าเอกลักษณ์ไทย
เทศกาลวันวาเลนไทน์ในสมัยโบราณไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความรักเลยนะฮะก็คือมันจะเป็นเรื่องการสรรเสริญหรือการยกย่องนักบุญนะฮะที่สละชีพเพื่อศาสนาเป็นสำคัญ นะฮะสมัยก่อนจะมีอยู่ประมาณนี้เท่านั้นนะฮะเพียงแต่ว่าความหมายของเทศกาลมันจะเริ่มเปลี่ยนนะฮะเมื่อประมาณช่วงปลายยุคกลางจนถึงต่อต้นสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาการก็คือประมาณช่วง ปลายคริสตศตวรรษที่ 14 นะฮะก็ ปรากฏ ชื่อของ กวีคนหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่าเจฟฟรีย์ชอเซอร์นะฮะซึ่ง เจฟฟรีย์ชอเซอร์เนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่เขียน วรรณกรรมเรื่องหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า Parliament of Fowls นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเป็นออก ตำนานนิยายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีกลอนบทหนึ่งนะฮะที่ ชอเซอร์เนี่ยนะฮะเขียน เกี่ยวกับ การจับคู่ของนกนะฮะคือนกเขาก็เลือกคู่กันแล้วก็มีความรักสมหวังในวันเซนต์วาเลนไทน์ก็คือตรงเนี้ยเป็นครั้งแรกนะฮะที่ความรักแบบ รักแบบหนุ่มสาวหรือรักแบบโรแมนติกเนี่ยนะฮะมันเข้ามามีความหมายนะฮะในเทศกาลวันวาเลนไทน์เพราะว่าสมัยก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงรักแบบหนุ่มสาวแต่เป็นรักแบบเสียสละรักแบบเพื่ออุทิศทางศาสนานะฮะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะฮะในเรื่องของความหมายนะฮะในส่วนของเทศกาลใน วันวาเลนไทน์นะฮะทีนี้ถามว่าแล้ว ไอเทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยมัน ได้รับความนิยมไปทั่วโลกตอนไหนอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า ทุกวันนี้เทศกาลวันวาเลนไทน์ก็เป็น หลายๆประเทศเขาก็มีการเฉลิมฉลองกันใช่ไหมฮะ เราจะเห็นว่า เทศกาลวันวาเลนไทน์นะฮะก็ เริ่มได้รับความนิยมในลักษณะความหมายที่เป็นรักแบบรัก แบบหนุ่มสาวเนี่ยในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมานะฮะเราจะเห็นว่าอย่างในอังกฤษก็ดีนะฮะหรือในสหรัฐก็ดีเนี่ยจะมีการ พิมพ์การ์ด นะฮะมีการพิมพ์การ์ดนะฮะแล้วก็จะมีรูป คิวปิดนะซึ่งเป็น เทพแห่งความรักใช่ไหมฮะแผลงกามเทพแผลงศรนะฮะแล้วก็จะมีการ ประดับด้วย ริบบิ้นนะฮะมีประดับลวดลายต่างๆนะแล้วก็จะมีการเขียน คำบอกรักนะฮะเป็นกลอนเป็น คำบอกเล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเผยความในใจให้กับ คนที่เรา รักคนที่เราแอบชอบหรือคนที่เรา สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการส่งการ์ดกันมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เทศกาลวันวาเลนไทน์เนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะฮะแล้วก็ เทศกาลนี้นะฮะก็ เผยแพร่นะฮะมายังโลกตะวันออกด้วยนะฮะ อย่างเช่นก็จะมีอย่าง ในญี่ปุ่นอันนี้น่าสนใจนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการให้ผู้หญิงเนี่ยมอบนะฮะขนมหรือมอบของขวัญให้ผู้ชายนะฮะเป็นเหมือนกันบอกรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือในเกาหลีใต้นะก็ได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นมา ไม่ต่างกันมากเพียงแต่ว่าในเคสของเกาหลีใต้จะมีขยายวันมาอีกนะฮะก็ คือวันที่14กุมภาใช่ไหมฮะผู้หญิงมอบของขวัญให้ผู้ชายนะฮะ14มีนานะฮะผู้ชายก็จะมอบของขวัญให้ผู้หญิงกลับนะฮะและถ้า ผู้ชายหรือผู้หญิงนะฮะในสังคมเกาหลีใต้ถ้าใครที่แบบไม่ได้ของขวัญอะไรเลยก็จะมีงานเทศกาลอีกเดือนหนึ่งถัดมาคือ14เมษายนนะฮะที่เรียกว่าวัน Black Day นะฮะก็จะเป็นวันเฉลิมฉลองที่ว่าเป็นโสดนะฮะก็อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานนะฮะที่เกี่ยวเนื่องนะฮะกับในส่วนของเทศกาลวันวาเลนไทน์ทั้งในโลกตะวันตกและโลกตะวันออกนะครับส่วน เทศกาลวาเลนไทน์ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะด้วยความที่ว่า เทศกาลนี้นะฮะเป็นเทศกาลที่ไม่ได้มีมาแต่เดิมใน บ้านเรานะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็น วันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดราชการที่ทางการเขารับรองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีปฏิบัติหรือธรรมเนียมปฏิบัติก็จะเป็นในลักษณะที่ไม่เป็นทางการนะซึ่งในบริบทของสังคมไทยเนี่ยวันวาเลนไทน์จะเป็นเรื่องของ หนุ่มสาวเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องความรักแบบในเชิงหนุ่มสาวเป็นสำคัญใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่า เทศกาลนี้จริงๆก็เพิ่งได้รับความนิยมมาไม่นานถ้าจะมาดูในเรื่องของ การปฏิบัติตนหรือวิธีการปฏิบัติของ หนุ่มสาวคนไทยเขาทำยังไงในวันวาเลนไทน์ก็คงไม่ต่างจากในโลกตะวันตกเท่าไหร่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะ ในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะฮะปัญหาหนึ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆตามสื่อต่างๆก็คือในเรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์ถูกไหมฮะปัญหาของการ มีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์เนี่ยหลักๆที่เราจะได้ยินนะฮะ ในสังคมไทยจะมีอยู่2เรื่องนะฮะก็คือการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันนะซึ่งอันนี้ก็ส่งผลเสียนะฮะต่อทั้งคู่รักทุกฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันวาเลนไทน์นะฮะ เป็นเรื่องของ ความรักนะฮะเราควรรักอย่างมีสตินะฮะอย่าให้ ความหลงนะฮะมาบังตาความรักนะฮะแล้วเราก็จะ มีความสุขกับความรักนั่นเองนะครับ
การปั้นของจิ๋วครับเป็นศิลปะที่มีเสน่ห์ที่น่าหลงใหลมากเลยครับเป็นการจำลองของจริงโดยใส่จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ไปสู่ของที่มีขนาดจิ๋วแต่ศิลปะนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับแต่เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและช่วยในการดำรงชีวิตได้ดียิ่งขึ้นด้วยแต่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงศิลปะบำบัดกันดีกว่าครับ
แค่เพียงวันเวลาที่ห่างไกล โอบประคองเราไว้ไม่ห่างกัน ทุกๆรอยสัมผัส ฝังเป็นรอยอดีต จะเนิ่นนานใจฉันยังคงเหมือนเดิม ให้จดจำคุณค่าเอกลักษณ์ไทย
คำว่าของจิ๋วค่ะภาษาอังกฤษใช้คำว่า miniature ค่ะ แปลว่าการย่อของใหญ่ให้เล็กๆลงมา โดยมันจะต่างกับของเล่นทั่วๆไปนะคะ มันไม่ใช่แบบงานปั้นดินทั้งหมด แต่มันต้องใช้วัตถุดิบที่เป็นของจริง เช่นของจริงเป็นไม้ ของจิ๋วก็ต้องใช้ไม้เหมือนกัน ของจริงใช้ผ้า ของจิ๋วก็ต้องเป็นผ้า ของจริงอาจจะเป็นสมมติแก้วกาแฟเนี่ยค่ะ ทำมาจากดินขาวใช่ไหม แล้วก็ไปเผา ของจิ๋วที่บนโต๊ะตรงนั้นก็ต้องใช้วัตถุดิบเหมือนกันทุกอย่าง เผาด้วยวิธีการเดียวกันทุกอย่าง เขียนลายเหมือนกันทุกอย่าง เพียงแต่มันย่อให้เล็กจิ๋วลงมา ยกเว้นของที่มันมีความเสื่อมไป เช่นพวกต้นไม้ ดอกไม้ อาหารการกินเหล่านี้ค่ะ เราก็ต้องหาวัตถุดิบมาทดแทน แรกๆก็ใช้แป้งขนมปังนะคะ หลังๆมาเนี่ยเราก็หาวัตถุดิบที่คงทนแข็งแรงกว่า ก็คือใช้ดินวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อเอามาทำให้เกิดเป็นงานที่เป็นพวกกลุ่มอาหารต้นไม้ดอกไม้ค่ะ
การปั้นของจิ๋วเป็นงานสร้างสรรค์ เป็นงานประติมากรรมชวนหลงใหล ต้องอาศัยความประณีต สมาธิและความสงบ การปั้นจะสร้างสุนทรียภาพให้เกิดขึ้นในตัวของผู้รับการบำบัด และนำไปสู่การสร้างความสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ ส่งเสริมและฟื้นฟูพลังชีวิต ความรู้สึกและบุคลิกภาพของผู้รับการบำบัด จนถึงยกระดับคุณค่าทางจิตวิญญาณ โดยผ่านกระบวนการทำงานด้านศิลปะ
ถือว่าของจิ๋วเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะบำบัดที่น่าสนใจ เอากับตัวเองเลย พี่นุชมีอยู่พักหนึ่งที่ทำรายการหนักมาก เป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ซึ่งตัดต่ออยู่ในห้องตัดต่อนี่บาง6วันยังไม่ได้หลับเลยค่ะ เพราะงานมันเร่งมากยิ่งแบบงานใหญ่ๆเงี้ยเราไม่ได้นอนเลย ผลสุดท้าย ดิฉันเกิดการน็อก เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เดินไม่ได้ ปากชาหน้าชาไปครึ่งหนึ่งแขนชา แล้วก็รู้สึกทุกข์มากว่าเราเพิ่งจะอายุ เพิ่งจะยังไม่ถึง40เลยเรามีอาการเหล่านี้แล้วเพราะว่าเราใช้ร่างกายหักโหมมากไม่ยอมหลับยอมนอน ช่วงนั้นที่เรามองของจิ๋วที่ในห้องค่ะด้วยความสุขแล้วก็ เอาดินขึ้นมาแล้วก็มาขยำ ขยำใส่มือ เรารู้สึกว่าการที่พยายามที่จะนวดดินเนี่ยมันทำให้มือเรากลับมาหายชา แล้วเราก็ เอาอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยเริ่มมา ทำของจิ๋วอย่างบ้าคลั่งอยู่ในห้อง ทำไปแล้วเราก็ใช้มือนวดดินไปเรื่อยๆทุกวันค่ะผลสุดท้าย ความสุขที่มันหลั่งจากภายใน มันก็ช่วยรักษาโรคภายในของเราแล้วมือเราก็กลับมาทำงานได้อย่างปกติ ตอนนี้ก็คือใช้เรื่องการอาจจะฝังเข็มด้วยนะคะแล้วก็จาก การใช้ของจิ๋วในการรักษาตัวเอง ปั้นปั้นปั้นจนกระทั่งแบบมีงานเป็นล้านชิ้นอะ คือปั้นด้วยความบ้าคลั่งเมามันมากเพราะว่ามันเอาจิตทั้งหมดไปไว้กับของจิ๋ว ในที่สุดดิฉันก็กลับมาเดินได้จากที่นั่งรถวีลแชร์อยู่เป็นปีอะค่ะ ก็เดินได้แล้วก็ หน้าก็ไม่เบี้ยวเหมือนเมื่อก่อนพูดได้ปกติมีช่วงหนึ่งที่จะหายไปจากวงการเลยค่ะไม่ค่อยกล้าเล่าให้ใครฟังว่าโอ้ตอนนั้นอาการ ไม่ดีเลย คิดว่า ตายแล้วจะต้องพิการตั้งแต่ยังสาวๆตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากการที่เรานวดดินเนี่ยแหละ นวดดินปั้นจิ๋วเนี่ยค่ะ การที่ใช้ความสุขที่สัมผัสจากของเล็กๆเหล่านี้มันเป็นเหมือนยารักษาภายในจิตของเรา ก็ถือว่ามันเป็น art therapy ที่ ได้มาโดยบังเอิญนะคะแต่ก็มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีงามมากแล้วสำคัญคือดิฉันได้ของขายเยอะมาก เอาไปขายที่ร้านค่ะ
การปั้นของจิ๋วเป็นงานออกแบบที่สะกดสายตา และเป็นงานอดิเรกที่กลายเป็นอาชีพ และยังเป็นศิลปะที่ดีต่อสุขภาพจิตใจ ช่วยผ่อนคลายความเครียด การปั้น การขึ้นรูปผลงาน ต้องจับและสัมผัส เมื่อได้สัมผัสเราจะรับรู้ได้ บางครั้งบางทีถ้ามีความเครียดไม่สบายใจ การได้พักได้เพลิดเพลินไปกับการปั้นของจิ๋ว การนวด การบีบ การกด ให้เป็นรูปทรงรูปร่างต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสัมผัสจะช่วยผ่อนคลาย ทั้งยังเสริมสร้างสมาธิได้อย่างดีเยี่ยม
มาถึงตอนท้ายของรายการเช่นเคยครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทย ที่เรายังคงปณิธานที่นำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านแง่มุมทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ